จริง อีพ่ออีแม่เฮ็ด อีพ่ออีแม่เฮ็ด อันนั้น แม่เบิ่งเฮาสิพามาเบิ่ง ป้าดิง ป้าดิง เช็ดปวกพี่น้องเอ้ย
หลายๆเลย
ได้เลย
พี่น้อง
อย่าปากเด้อพี่น้อง น้องจอยเอาเท้าคำเสางมหมูมวย
เฮ็ดคือ
ส่วนน้องวีน่ะเป็นลิง
นี่นี่นี่
ส่วนน้องวีกับน้องผู้น่ะเป็นลิงเป็นพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆเนาะพี่น้อง
หาเห็ดซอยกันพี่น้อง
กำลังหาเห็ดซอยกันพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่ากับเสากับมวน
หลายๆพี่น้อง
เบิ่งมึง
มึงมือ
เอ้ยลูกมาแล้ว
พากันยุบหนายุบหลัง อันนี้แพนด้าพี่น้อง
แพนด้าอยู่ไส วางได้
ในบ่อนเดียวจะซัดนะ
โอ้
มีใส่อีกลูกเบิดแล้ว
เห็ดพวมกะจีขึ้น เห็ดพวมกะจีขึ้น
เบิ่งลูก
เราอะ ไม่ใช่
นี่ โอ้ย
เอ้ยใช่เด้อ
อันนี้นะลูกหัวจุ่มๆ หั่นดิ อยู่ติดมือหั่นน่ะ เออ
เบิดแล้วบ่แพนด้าบ่นี่
นี่เด้ นี่ นี่ ตัวนี้เนี่ย
เสียม
นี่หมองนี่
หักเลย
ใช่
นี่
เออ หักเลย
ใจเย็นๆ
โอ้ย จะพากันเฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ย
จน
มือยังยาง
เฮ็ด
ยังยางยังยางอยู่
สวยกว่านั้นคือตอนนี้แหละนี่ ย่านคนมาเห็น
มึงดู มุ้ย อีหยังอันน่ะ มาจากลิง มาจากข่างพี่น้อง
พี่น้อง เบิดแล้วบ่
ป้าที่
เอาแล้วเอาข่อยมาจอบอีก
ไป
ไปหาอีกต่อได้บ่
พู้นแหละ ทางน่ะ
เอาลูก ลูกเก็บ เก็บ เก็บลูก อันนี้นะมันเป็นบ่อนที่เขาเจ้าหาเก็บแล้วมันบ่อันนี้ ขนาดมาเห็นดอกนี่ลูก
นี่ นี่ดอกนี่
มันก็สิบ่หลายปานใด
บ่หลายปานใด พุ่น พุ่นทางน่ะ
ไป เฮาไปเบิ่งบ่อนใหม่ไป
ทางเข้มหอนั่น เห็นเขาเจ้าพ่วมอันนั้น
ไอ้จอย
พ่วม
อุ้ย เก็บมาโลดลูก เก็บมาโลด ไป
ป้า ยังหมุนอึกกระทึกพี่น้องเอ้ย
ค่ำเลยนะ ตอนนี้นะเบิ่ง เจ็บมือไป ไป อุ่นเอาก่อนไป อุ่นเอาก่อนไป
วิดาเจ้ามีความรู้สึกแนวใดลูก ม่วน ม่วนคือเมื่อยลุง เออ ลูก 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 น้ำ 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 เจ้าขึ้น เจ้าเบิ่งเลยทัว
ไปไป
ตอนนี้ 6 โมงกว่าๆแล้วได้พี่น้อง ยังพากันหมุน เพราะว่าเมือแต่นาเนาะ บ่ทัน บ่ทัน ป้าทิง ป้าทิงพี่น้อง มาเด้อ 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 ป้าทิง ลูกหลานละหุม <laughs> ป้าทิง จักลาวเฮ็ดอีหยังกัน ป้าทิง ลูกหลานละหุมเขา
ค่อยๆเด้อลูกเด้
ป้าทิง บ้านนี่
มันมีแค่นี้
หาก่อน หาก่อน ป้าทิง ลูบเบิ่งดูหะ ป้าทิง น้องวิ
มีได้ยับ
เขาอุ้มออกเลย เบิ่งดูพี่น้อง
อย่าเข้า อย่าเข้า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง โอ้
มีแค่นั้นบ่ เบิ่ง เบิ่ง จิ้มให้ดีเด้อ นี่เก็บ เก็บมาเลย มีแค่นี้ป่ะ
แถวตีนนี่
ตาย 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 ป้าทิง ลูก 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 โอ้โห ป้าทิง แตก อย่าป้า อย่าป้า พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลูก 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 เจ้าอย่าเพิ่งเข้า นี่ นี่ เบิ่งดูนี่ มันพุ้นน่ะ พุ้น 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 พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น ป้าทิง พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
บิดาเหยียบตีน ป้าพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตง คลิปนี้เอาลงมือเลย
นี่เด้
ป้าทิง
พี่น้องมีแต่ดอก
โอ้ย ลูก ลูกเจ้าอย่าเพิ่ง เราใจเย็น เราใจเย็นบ่ได้ เราใจเย็นบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้องวีว่า ข่อยเห็นเห็ดปวก ข่อยสิใจเย็นได้จังได๋ ป้าทิง พี่น้อง โอ้ย ลูกเจ้า ลูก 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 เนี่ย ลูกนี่ นี่แม่นเบิด นี่ นี่ เนี่ย นี่ ป้าทิง พี่น้องเอ้ย
เสียม
แม่หยุดก่อน
ป้าทิง นี่ นี่ นั่งลงเก็บ นี่ นี่ ลูก นี่ นี่ จิ้มให้ลูกกูแน่ อีลอย จิ้มให้ลูกกูแน่ อีลอยเอ้ย นี่ นี่ลูก นี่ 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 ป้าทิง ป้าทิง ป้าทิง
ป้า การกินเห็ดแบบ
ป้า หมีภูอะ
นี่
ป้าทิง พี่น้องเอ้ย
เอาเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ
ป้าทิง
มี เบิ่งดีเด้อ เธอตีนเจ้าบ่มีบ่ลูก เบิ่งลูก
ลูกเบิ่ง ลูกเบิ่งลูก
อีหยังอันนี้ เอ้า ยังมีอีกวะ ป้า น้องจอยถิ่มเสือเรียบร้อย
เสือ
สมุนพี่น้องเอ้ย
เสือ
มาที่พากันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
สำคัญ
จักแม่นอีหยังอีหยา เอ้า
เก็บลูก
มาที่ มาที่ซุมลาวญาติกัน <laughs> มา
เอาลูกนี่พี่ดา
เราบ่จักค่ำจักมืดเลย
เอาลูกแถวนี้เด้
เราบ่จักค่ำจักมืดเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกแถวนี้เด้
อย่างม่วนเลย
เอาใส่ลูก ใส่ โอ้
ดอกเดียว
อย่าปากมันบ่ได้
สอง
นี่นี่
อุ้ยขอโทษ
นี่นี่ นี่นี่ไอ้เจ้าเห็นบ่นี่ นี่
ท่านเหมือนไอ้คำเซาเบอร์ถือโทรศัพท์
นี่มึงเบิ่ง จริง อีพ่ออีแม่เฮ็ด อีพ่ออีแม่เฮ็ด เพื่อนเจ้าปู่โชคดีหลายๆบ่
เอาเบิดแล้ววะ
เก็บ
ลาวัง
เฮ็ดอยู่ดอนเฮือนเจ้าปู่พี่น้องเอ้ย
นี่นี่ นี่นี่นี่
มาที่อย่าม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 าพี่น้องเอ้ย
ขนาดทำยำโชว์
โอ้ย
ไอ้จอยมา
นี่
ดอก
เคลียร์มึงดูนี่
ดอกงามดอกงาม เป็นตาอันนี้น้องจอยสิฟาดใส่หัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไป หาเด้อ อุ้ยนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
ถอยถอย
เอาหน่อยแม่ดอกนะลูก
ได้เห็นตา ได้เห็นตา
อีดาได้ที่ตาบใช่ลูก
ไหน
เฮานี่ไง
เอามันออกเป็นหมูตัวน่ะวะ
มันออกหมู่มันหะแหละ อุ้ย
ไอ้จอยแข้งนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวกำลังเก็บ
เอ้ย เอ้ยจอยเอ้ยจอยกำลังขมุกขมุยพี่น้องเอ้ยจอยกำลังขมุกขมุยพี่น้อง
เบิ่งลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าลูกละ อย่าเพิ่งเข้า
เบิดบอจะโชว์
มึงดูหมาหน่อยเพิ่นไงพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ลูก
สี่หาคนจุ่มจุ่มจุ่มเข้าอีกแล้วพี่น้อง จุ่มจุ่มจุ่มเข้าอีกแล้วพี่น้อง
บีบี ใส่บีดาเบิ่งลูก
มาดิ
โอ้ย
จุ่ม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 เข้าอีกแล้ว
บีดาเบิ่งลูก
นี่
ออกก่อนออกก่อน
ใส่อันนี้วะ
โอ้ย ไอ้เจ้าอย่าบ้า
เออ อ้ายขี่ทัก โตโตนี่อีร้อยนี่น่ะร้อย
เออ เขาเห็นดอกนี่แหละ อีมีมึงอย่าเผาเด้อ
มาที่
โอ้
ผู้ไปตอกค้อน
เสียม
ไปตอกค้อนในก้นนุ่งแผ่นได้
อย่าปากเด้อ
พี่น้อง อย่างมันอย่างมันเลยพี่น้องโอ้
อย่าเผาอย่าเผาลูกอย่าเผาเดี๋ยวเอ้ยเขาไปเห็ดให้
ตากล้องเข้าไปบ่ได้เลย ตากล้องเข้าไปบ่ได้เลยสามสี่คนเขาบุกพี่น้องเอ้ย ทางใดลูก
โอ้ ขาไม่ต้อง
โอ้ยให้มันลายลูกลูกขากันนะ เอาดอกเด็ดที่เห็ดให้เห็นหมู นี่แหละ ใส่อุ้ยไอ้เจ้าคือหากระพุ้น บ่
เอานี่
อุ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่
ຄ່ອຍໆເດີ້ລູກ ຄ່ອຍໆເດີ້ ເຫັນຢູ່ບໍ່ ຫົວຈຸ່ມຜູບຸຜູບຸຢູ່ນະ ປ້າ ຢ່າງມ່ວນເລີຍພີ່ນ້ອງ ມ່ວນບໍ່ມ່ວນກໍມາເບິ່ງພີ່น้อง
จักว่าเจ็บ
มึงดู
อย่าเพิ่งเมือ
เก็บอีกก่อน
ใส่แว่นไฟเชื้อเอาให้เนาะพี่น้อง ยังขมุกขมุยอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ยังเห็นเห็ดบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย
เก็บเห็ด
พี่ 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 มาเอานี่ นี่ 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 นี่เห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มาเห็ด และให้น้องจอยเก็บพี่น้องเอ้ย น้องจอยใส่อย่างใหญ่เลย
เอาจับเหามันเด้อลูกเด้
ข่อยเด้มีได้
ล่าสุดแตนตอดเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ตอนนี้กำลังขมุกขมุยกับ
เก็บเห็ด
กับเก็บเห็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ถือกันดีๆเด้อกระต่าย มันบ่มีในอีกบ่
จักเด้
ดอกงาม
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ พากันสอนเข้าไปพี่น้องเอ้ย มันมืดมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีอีกบ่
นี่ ตอนนี้ล่าสุดคือแจ้งข่าวไปว่า นั่นเด้ นั่น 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 นั่น
ระวัง
เด้อ คำเสานะ
ดอกจูมมันหลายเด้อ
เอา
เจ้าน้อย ดอกจูมหลายได๋
วัด หัวน้ำเสีย
ที่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไปก่อน
ลูก ลูกมาพี่
มันมาแล้ว
ป้า พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มา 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 พี่ พี่ พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ป้า
หมดแล้ว หมด หมดเบียด
ป้าที่
ตอนนี้นะจนสั่นหยอกๆ น้องจอย
สั่น สั่นยัง
เจ็บแตนตอด แตนตอดนะพี่น้อง
สั่นหิวข้าว เอา เอา อร่อยอ่ะ
เอานี่ นี่
อร่อย
ในคำเช้าเขาเห็ด
แตก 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 อึ๊บ
มันเป็นมื้อของพวกเราจริงๆ นะ
วันนี้วันอะไร
หาเห็ดวันศีลหมานกันนี่บัว พี่น้องมึงแตนตอด
เอา เอา พี่น้องเอ้ย
เก็บใส่กะต่าก็ได้ เพิ่นน่ะ มันจม
ปาดดิ พี่น้องเอ้ย
ฮะ ดีแต่แตนบ่ตอดน้องมี ยังโชคดี
พี่น้องเอ้ย กวาดเอาก่อน เอา นั่นน่ะ
เอามาพี่
ปาดดิ ข่อยนั่งมันลอยเอ้ย
ไป ไป
โอ้โห
ไปเอาโคมเมือยังเห็ดเนี่ย อย่าไปดูไอ้เสา นี่ไอ้เสาตีนเจ้าไอ้นี่
เห็ดกะใหญ่เลยค่ะ
เสา ไอ้เสาทับเห็ด ฮะ เอาลูก เอามา เอามา เอาเดี๋ยวไอ้เสา แกจะทับคือกัน เอาบิดา เอาขาดมันนั่นลูก
จะวางไปพุ่นมัน
น้องเอ้ย เนี่ย นี่ เห็ด เอา
เห็ดดอกเดียว
เห็ดดอกเดียว นี่ สองดอก สองดอก นี่ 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 นี่เลย ปาดดิ พี่น้องเอ้ย
บ่ไปตายได้ลงคลิปดอก
พี่น้องเอ้ย ลงคลิปเด้อก็อย่าว่ากันเด้อ
บ่ลงเลย สิ
ข้าเก็บเห็ดปวก ข้าเก็บเห็ดปวก พี่น้องเอ้ย ปาดดิ พู้น มีผู้โทรมาเบิ่งเห็ดนำอีกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ในดากน้องจ้อยนี่ต้นหนึ่ง ดอกหนึ่ง
เอาบอก อันน่ะ บ่ พ่อเห็ดปวก สิบ่ไว้ได้จังใดเนาะวิวะ
อยู่ผู้
ก็ฝันแบบนี้แหละ
ผู้มี
ได้จังใด
ผู้มีผู้ มีผู้ ป้า มีผู้ ป้า มี มึงดูนะ มีผู้นะ อยู่นำมีผู้นะ ป้า พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ถิ่มลูก
เป็นวินพี่น้อง เป็นวินพุ้นละ ขมุกขมุยอยู่พี่น้องเอ้ย ตำโปงแรงตึงๆ ปงๆ เลยเนาะ บ่แม่นตึงๆ ยังเก็บเห็ดแบบเมามันเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้เช้าบ่เคยเก็บเห็ดหลาย
นี่เห็ด ลูกเบิ่งดูน้องวิ นี่ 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 น้องจ้อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกหลานเฮา ลุยเห็ดเป็นลุยพี่น้อง เหลือกะต่าแล้วในขณะนี้
บ่เป็นหยัง เฮามีของยาง
ในขณะนี้เหลือกะต่าแล้วพี่น้อง อยากบอกว่าเหลือกะต่า
นี่ นี่
กำลังม่วน กำลังม่วน
นี่มือเธอนี่
ตกเลยได้พี่น้อง
แม่งโอดจะห้อง
ยังบ่ได้เมืออยู่พี่น้องเอ้ย ยังเลาะหาเห็ดต่อ ให้เมือได้จังใด โอ้
ตีนเฮา
ลอยลอย โอ้ พี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ น้องเบิ่งสังเกตน้องจอยแลน กะต่าขวมเด้อ พุ้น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  อุ้ย สะปองมันหน้าก็มาเด้อ สะปองเอ้ย มาเก็บเด้อ มาเด้อ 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 ไฟ ไฟ ไฟโทรศัพท์
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຢູ່ກໍໄຜ່
อันนี้สะปองมันหน้าแล้วก็สาวหลาพี่น้อง มาเด้อแม่ลำเอ้ย
เอาอีกแน่
<laughs> ไป พูนะสะปองมันหน้าแล้วก็แม่ลำแล้วก็สาวหลาพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย เหลือกระตาเหลือกระตาอันนี้ มึง เหลือกระตาอันนี้ อันนี้กระตา เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย
ถอกใส่อีกไหม มันสวด
ปาที่ มาเด้อสะปองมันนาสาวลำ
หัวแต่ละคน
สังเกต
สาวหลา
นี่แห่งอะเต็ก
มาดิ บาดนี้เฮาสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้อง ม่วนๆพี่น้องไปเมื่อหาอาบน้ำอาบใน มันค่ำแล้ว บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ ม่วนบ่พาเก็บเห็ด
บ๊ายบาย
ม่วนบ่พาเก็บเห็ดน่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สะปงมันหน้ากับสาวหลากับแม่ลำพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วพี่น้อง